คุณพ่อเนี่ยโหน่าจะกว่า60-70 ปีแล้วป่ะ
เออ
อืม ใช่ค่ะแล้ว
ค่ะ
คือก็คุณอภิยาคุณกันนะก็คิดว่ามีมานานแล้วซึ่งจริงๆนะคะ
ค่ะ
ผมทรงนี้เนี่ยรวมถึงเครื่องแบบนักเรียนด้วยเรารับมาจากประเทศญี่ปุ่นสมัยที่มีช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในช่วงสงครามนั้นเนี่ยมีปัญหาก็คือเกิดเหาระบาดมาก
อ๋
อ๋อ
ดังนั้นผมสั้นก็เลยเป็นทางออกที่ดีที่สุดแบบ
อ
ค่ะ
ช่วยดูแลป้องกัน
ง่ายไงดูแลง่ายค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่เหาจะได้ไม่ขึ้นหัวอะไรอย่างนี้แล้วก็เรื่องของทรงผมนี่เองนะคะที่ไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าเป็นวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงสภาพสังคมได้เหมือนกัน
ค่ะ
ดิฉันได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์คุณสมศักดิ์ชลาชลเนาะที่เป็น
อ่าค่ะ
นักออกแบบทรงผมชื่อดังนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจเสริมสวยชื่อดังด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณสมศักดิ์ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่าในช่วงบ้านเมืองที่อยู่ในช่วงสงครามอย่างเช่นสมัยกรุงศรีอยุธยาผู้หญิงค่ะจะตัดผมสั้นเพื่อว่าจะได้สะดวกกับการรบ
อืม
อืม
ช่วยในการหลบซ่อนตัวปลอมแปลงตัวได้ง่ายว่าอาจจะเป็นทหารเป็นผู้ชายอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือมีผลต่อเรื่องความปลอดภัยแหละนะ แล้วก็ทรงนี้ค่ะเราก็ไว้มาถึง ช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยเหมือนกันเพราะว่าบ้านเมืองตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่สงบสุขดีค่ะผู้หญิงก็เลยยังต้องไว้เนาะทรงผมทรงปีกค่ะแล้วก็ปล่อยจอนหูยาวเพื่อจะได้มาทัดหลังหูได้
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องแรกก็คือบางระจันใช่ไหมคะที่ผู้หญิงจะต้องออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้ชายเลยก็ตัดผมทรงคล้ายๆผู้ชายเหมือนกันค่ะ
ออกรบ ค่ะ อันนี้นางนาคค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต่อมาในสมัยรัชกาลที่5นะคะพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จประพาสต่างประเทศบ่อยครั้งแล้วก็ต้องการให้สยามเป็นดินแดนซีวิไลเนาะโดยการ
ค่ะ
ค่ะ
ตัดผมค่ะทรงดอกกระทุ่มอย่างที่เห็นกันจาก
อ่า
อ่าค่ะ
เรื่องสี่แผ่นดินอันนี้ก็ตัวละครแม่พลอยนั่นเองนะคะเพราะว่าทรงผมเนี่ยก็เป็นเครื่องแสดงถึงความเจริญของสังคมค่ะซึ่งในต่างประเทศก็เหมือนกันนะคะคุณอภิยาคุณกันนะเพราะว่าคนที่จะทำผมในสมัยนั้นเนี่ยต้องเป็นผู้สูงศักดิ์
ค่ะ
การทำผมก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ต้องทำด้วยใจเป็นเรื่องของศิลปะหรือว่าที่เขาเรียกว่าอาร์ตแล้วก็เป็นเรื่องว่าสะท้อนวัฒนธรรมด้วยเหมือนกันค่ะ
อ่า ค่ะ มันก็น่าจะมีเรื่องของอิทธิพลทรงผมจากต่างประเทศไหมคะเพราะว่าตอนนั้นก็เริ่มมีเรื่องของต่างประเทศเข้ามาแล้ว
จากตะวันตก
ใช่
ด้วย
ใช่ค่ะอย่างหญิงสูงศักดิ์ตอนนั้นเนี่ยก็มีบางคนเหมือนกันที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกแล้วก็ไว้ผมเป็นลอนๆ
ค่ะ
เหมือน
อย่าง
อืม
คุณอภิยานี่ป้องกันอันตรายด้วยหรือเปล่า <laughs> คล้ายๆส่งช่วงสมัยนั้นนะ
เออ
ใช่ค่ะแล้วก็มาในช่วงปฏิวัติค่ะคือผู้ชายช่วงนั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาไว้ผมทรงมหาดไทยขณะที่ผู้หญิงค่ะอย่างในเรื่องปริศนาที่เราชมกันอยู่ตอนนี้ก็จะไว้ผมทรงคล้ายๆมาริลีนมอนโร
ค่ะ อ่า
อ๋อ
ก็ยาวขึ้นมานะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะดัดเนาะคล้ายๆทรงบ๊อบ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่านอกจากแค่เพียงสวยหล่อตามยุคให้ดูดีขึ้นมาแล้วเนี่ยบางครั้งการตัดผมสั้นก็เพื่อความจำเป็นเนาะอย่างที่เรียนกันไปแต่ทรงผมค่ะเห็นอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
มีบทบาทความสำคัญมากกว่านั้นเดี๋ยวเรารอไปฟังเสียงคุณสมศักดิ์กันค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะมีบทบาทมาก แล้วทรงผมเนี่ยมีบทบาทถึงขนาดที่จะ present character ของแต่ละคน มันไม่ใช่เรื่องของการเสื้อผ้าหน้าผมและมันเป็นเรื่องของการ grooming ตอนนี้คำว่า grooming เนี่ยที่ทางเมืองนอกเนี่ยดังมาก grooming เนี่ย groom หมด groom ตั้งแต่ internal และ external internal ก็คือเรื่องจิตใจ positive ทัศนคติใช่ไหม attitude เอ่ยการคิดยังไงอะไรยังไงให้ออกมาหน้าตาสดใสใช้หลักธรรมะเข้าไปจับ external ก็คือเสื้อผ้าหน้าผม accessory ซึ่งแต่งตัวยังไงให้ดูมีมูลค่าเพิ่ม มันก็จะกลายเป็น value added เป็น value added เสร็จมันก็จะกลายเป็นอะไรฮะเป็น human capital เป็นทุนมนุษย์ ซึ่งเป็นทุนมนุษย์เนี่ยเวลาเดี๋ยวนี้เนี่ย มันสามารถที่จะเป็นใบเบิกทางต่างๆเนี่ยไปสมัครงานไปไหน มีใครเลือกคนแต่งตัวไม่สวยคนบุคลิกไม่ดีบ้างทำงานดังนั้นมันเป็นใบเบิกทางเลยฮะแล้วสิ่งพวกนี้มันเป็นทุนอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าเรามองกันดีๆ แล้วนี่คือต้นทุนของมนุษย์ ถูกไหมฮะกับคนที่บุคลิกไม่ดีคิดไม่ดี แต่มีเครื่องเพชรมี สมบัติเยอะแยะไป คนเขาก็มองออกสมัยนี้ คือสมัยมันเปลี่ยนไป มันไม่ได้ถูกกรอบมาครอบอะ ถูกไหมฮะกรอบมาครอบไว้ให้เป็นระเบียบระเบียบเดินเป็น robot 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 มันไม่ใช่นะนึกออกไหมเราก็บอกว่า
ค่ะสมัยคุณสมศักดิ์สมัยศึกษาระดับปริญญาโทที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก็ทำวิทยานิพนธ์ค่ะ ชื่อว่าเศรษฐศาสตร์การเมืองกับธุรกิจทำผมนะคะ ซึ่งก็เป็นตำราอย่างดีเลยค่ะสำหรับช่างทำผม รวมทั้งทำดุษฎีนิพนธ์ด้วยค่ะระดับปริญญาเอก เกี่ยวกับเรื่องการสร้างมาตรฐานอาชีพช่างเสริมสวยด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเส้นผมเนาะ